ภายในปี 2565 โรงเรียนของเราต้องมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น ภายใต้นโยบาย สพฐวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ นี่ไม่ใช่ความเชื่อที่งมงาย แต่คือเป้าหมายที่ชัดเจน มีความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาอย่างไร้ขีดจำกัด เชื่อในศักยภาพของตนเอง และพร้อมร่วมมือกับผู้อื่น ถึงเวลาตื่นตัว เพื่อยกระดับการศึกษาอย่างจริงจัง เพราะคุณภาพการศึกษาที่ดีในวันนี้ คือต้นทุนสำคัญของอนาคต และการลงทุนที่ดีที่สุด คือศักยภาพของคน เราจึงขับเคลื่อนร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย ผ่านการเรียนรู้ที่มีความเท่าเทียมกันมากที่สุด การศึกษาที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดี และการติดต่อสื่อสารที่ดี เพื่อสร้างห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนคุณภาพ